Today we will study a short passage, short story, short article. It is about the sheep. We know, we know that the sheep is an, an animal. The sheep is an animal. The sheep had four legs. The sheep had four legs. After learning this reading comprehension, you will know about the world of the sheep. Before learning uh, the article, before learning the story of the sheep, we shall start, uh, we shall start by remembering English vocabularies. So, open vocabulary page, please. เปิดไปหน้าคำศัพท์ ปฏิบัติหนึ่ง T H I S this
T H I S this
I S is
I S
This is
this is
นี่คือ
นี่คือ
อ่าดูแต่อังกฤษไม่เป็นไรดูแต่อังกฤษ T H I S this
T H I S this
I S is
I S
This is
This is
นี่คือ
นี่คือ
T H I S is T H I S this
T H I S this
I S is
I S is
This is
This is
นี่คือ
นี่คือ
ลูกต้นโลก
T H I S this I S is this นี้
ทำไมไม่ดูตามเพื่อนอ่านดูตามลูกต้นอ่านใหม่ ถ้าเกิดเวลาเพื่อนอ่านครูอ่านต้องดูตามจะได้ฉลาด เวลาเพื่อนอ่านครูอ่านต้องดูตามจะได้ฉลาด เวลาเพื่อนอ่านครูอ่านต้องดูตามจะได้ฉลาด ลูกต้นเอาใหม่ลูก
T H I S this I S this is
T H I S T H I S this ดูอย่ามองหน้าครูมันไม่มีตัวอักษร T H I S this I S is this is นี่คือดูมันหน้าครูไม่มีตัวอักษร T H I S this เอาเอย T H I S this I S is this is นี่คือ T H I S this I S is this is นี่คือ T H I S this I S is this is นี่คือลูกต้นอ่านลูก
T H I S this I S is this is นี่คือ
ทุกคนอ่านตาม
T H I S this I S is this นี้นี่คือ
เอก
T
T H I S this I S is
this is
นี
คือ
เอก
T H I S is
I S is this is นี้คือ
สองดูจากภาษาอังกฤษ S H
H
W E P
E P
Sheep
Sheep
แกะ
แกะ
S H W E P
E P
Sheep
Sheep
แกะ S H
S H
W E P
E P
Sheep แกะโน่น
ครูครับ ตัว H อ่านได้สองแบบก็คือ H กับ H
อ่าถ้าเกิด S ถ้าเกิดอย่างนี้อ่านว่า S อ่านอย่างนี้อ่านว่า S แต่ถ้าเกิดอ่าถ้าเกิด H S H S H S H ไม่เหมือนกันนะลูกนะ
S คือ S ที่เป็นแบบ H
H H H คือครูปอขี้เกียจพูดนะครับ ถ้าเกิดเป็นพวกฟิลิปปินส์ลิ้นแข็งนะลูกนะ ลิ้นแข็ง people อ่านเป็น people talk อ่านเป็น talk จริง คนฟิลิปปินส์ลิ้นแข็งมากนะครับนะ เออครูปอไม่ครูปอไม่ชอบเรียนด้วย จบข่าว อ้าว ต่อไปลูกนุ่น
H S double E P Sheep แกะ
เอกทุกคนอ่านตาม
S H double E P Sheep แกะ
อีก
S H W E P Sheep แกะ
อีก
S W E P Sheep แกะ
สาม I T it มัน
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 ยองอา
I T it มัน
สี่ B I G big ใหญ่
อ่านก่อนไหม
อ่านตามก่อนไม่ใช่เหรอครับ
หา
อ่านตามก่อน
ยองฮาอ่านแล้ว
อ๋อให้ทุกคนอ่านตาม ใช่ อ่านตาม
อ่าทุกคนอ่านตามดีมากมีตบไม่มีตังหน่อย มีตังเป็นเด็กมีสมาธิดี เด็กมีสมาธิดีจะไม่เป็นโรค
อ๋อพลาสติก
อ๋อพลาสติกนะลูกนะโอเค ทุกคนอ่านตาม
พูดว่ารอชนตแล้ว
อ่าทุกคนอ่านตาม
I T it มัน
อีก
I T
มัน
อีก
I T มัน
C B I G big ใหญ่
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 เอิงเอย
B I G big ใหญ่
ทุกคนอ่านตาม
B I G big ใหญ่
อีก
B I G big ใหญ่
อีก
B I G big ใหญ่
ลืมเช็คชื่อหนึ่งสองสามชีสสแตมป์บันที่หนึ่งสองสามชีสหน้าสด
ดูหัวดิ เอ้ย มือปืนขี้หัวมัน
เอากับเขาที่เหลือเนี่ย
มันเจ็บปากมากอ่ะ
มันแบบสวยปากจะฉีกอ่ะ
เดี๋ยวนะ
แต่เราไม่เจ็บนะ
เอาล่ะ เราก็มาดูกันคำว่าอะไรจ๊ะ
ห้า ห้า and แล้ว and แล้ว
อ่านได้สองแบบ ถ้าเกิดเน้นเสียงอ่านว่า and ไม่เน้นเสียงอ่านว่าเอินเน้นเสียงอ่านว่า and ไม่เน้นเสียงอ่านว่าเอินเน้นเสียงอ่านว่า and ไม่เน้นเสียงอ่านว่าเอินแต่ครูภาษาอังกฤษหลายคนรู้แค่แบบเดียว เพราะฉะนั้นครูที่โรงเรียนอ่านแบบไหนให้อ่านตามเขา เข้าใจหรือเปล่า นะอ่าข้อที่ห้า A N D and และ A N D and และ A N D and และ มีตัง
A N D and และ
ทุกคนอ่านตาม
A N D and และ
อีก
A N D and และ
อีก
A N D and และ
หก W
W
H I T E white
White
สีขาว W H I T E white สีขาว W H I T E white สีขาวคอชชี่
W H I T white สีขาว
ทุกคนอ่านตาม
W H I T E white สีขาว
อีก
W H I T E white สีขาว
อีก
W H I T E white สีขาว
เจ็ด G I V E give ให้ G I V E
Give
give ให้ G I V E give ให้ลูกต้น
G I V E give ให้
ทุกคนอ่านตาม
G I V E give ให้
อีก
G I V E give ให้
อีก
G I V E give ให้
คำที่แปดอ่านได้สองแบบ us เออถ้าเกิดเน้นเสียงอ่านว่า us ไม่เน้นเสียงอ่านว่า us เน้นเสียงอ่านว่า us ไม่เน้นเสียงอ่านว่า us เน้นเสียงอ่านว่า us แต่เน้นไม่เน้นเสียงอ่านว่า us ครูที่โรงเรียนอ่านแบบไหนให้อ่านตามเขา เพราะครูภาษาอังกฤษหลายคนรู้แค่แบบเดียว เข้าใจหรือเปล่า อ้าวนะ ข้อที่แปด U S
U S
us พวกเรา U S
U S
us พวกเรา U S
U S
us พวกเราพวกเรา ลูกนุ่น
U S R พวกเรา
ทุกคนอ่านตาม
U S R พวกเรา
เอก
U S R พวกเรา
เอก
U S R พวกเรา
จ๋า
ต้นอ่านไม่ใช่เหรอ อ่านไปแล้ว
อ่านไปแล้วเอาละเอาละโลกเก่ากำเริบ
ต้นอ่านข้อ
โลก
แล้วเหรอ ก็ใช่ไง
เออโลกเป็นตำแหน่งที่มีอำนาจสูงสุดในสุจินดาสอนพิเศษ
เราอ่านคลิปไปแล้ว
รอชรอตมกลับมาอีกแล้วอ่าข้อที่เก้า W W O L
W
Wool ขนสัตว์ขนแกะ
แกะสัตว์ขนแกะ
W W O L
W O L
Wool ขนสัตว์ขนแกะ
สัตว์ขนแกะ
W W O L
W W O L
Wool ขนสัตว์ขนแกะ
ขนสัตว์ขนแกะ
อย่างตัว W เป็นการอ่านแบบอังกฤษ แต่การอ่านแบบอเมริกาเขาอ่านว่าตัว W เข้าใจหรือเปล่า ครูที่โรงเรียนอ่าน W หรือ W
W
W ก็เอา W ไป อ่าอ่าตาใครอ่านแล้ว
ยอง
ยองอาอ่าน
W W เอ้ย W W O L wool ขนสัตว์
โทษอ่านตาม
W W O L wool ขนสัตว์ขนแกะ W W O L wool ขนสัตว์ขนแกะ
เอก
W W O L wool ขนสัตว์ขนแกะ
ต่อไปสิบ B A B Y Baby ทารก ลูกแกะ B A B Y อ่ะแปลว่าทารกอย่างเดียวพอ B A B Y Baby ทารก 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 มีตัน
เออเออเอยไม่ใช่เหรอ
เออเอยขอโทษค่ะ
B A B Y baby ทารก
โทษอ่านตามเจม
B A B Y baby ทารก
เอก
B A B Y baby ทารก
เอก
B A B Y baby ทารก
สิบเอ็ด C A W L Call เรียกว่า C A W L Call เรียกว่า C A W L Call เรียกว่า อ่ามีตัง
C A W L call เรียกว่า
ทุกคนอ่านตาม
C A W L เรียกว่า
เอก
C A L L call เรียกว่า
เอก
C A L L call เรียกว่า
สิบสอง L A M B lamb ลูกแกะ
ลูกแกะ
L A M B
L A M B
lamb ลูกแกะ
Lamb ลูกแกะ
L A M B
L A M B
lamb ลูกแกะ
Lamb ลูกแกะ
พอชชี่
L A M B lamb ลูกแกะ
เจมอ่านตาม สิบสองปฏิบัติ
L A M B lamb ลูกแกะ L A M B lamb ลูกแกะ L A M B lamb ลูกแกะ
สิบสาม T H E Y
T H E Y
they พวกมัน T H E Y they พวกมัน T H E Y they พวกมัน ลูกต้น
T E Y they พวกมัน
ทุกคนอ่านตาม
T H E Y
ทอไทยละเอาอีกละรอชนตมเอาใหม่
T H E Y
อ่านให้ถูกนะไม่งั้นเจอนะ
เอา
เอาเร็วเร็ว
T H E Y they พวกมัน
เอ๊ะเอาทุกคนอ่านตาม
T H E Y they พวกมัน
เอก
T H E Y they พวกมัน
เอก
T H E Y they พวกมัน
สิบสี่อ๋อ S A Y
A Y
Say พูดว่า
พูดว่า
S A Y
S A Y
Say พูดว่า
ว่า
S A Y
S A Y
Say พูดว่า ลูกนุ่นนำอ่าน
H A
S A Y
A Y Say พูดพูดว่า
อีกลูกนุ่น
H A Y
Say
พูดว่า
เก่งค่ะ อีกลูกนุ่น
H
S A Y Say พูดว่าทุกคนอ่านตาม
S A Y Say พูดว่า
เอก
S A Y Say พูดว่า
เอก
S A Y Say พูดว่า
สิบห้า B W A
B W A
แบะแพะร้อง แกะร้อง B W A แบะแกะร้อง B W A
B W A
แบะแกะร้อง B W A
B W A
แบะแกะร้อง ยองอา
B W A แบแกะร้อง
ทุกคนอ่านตาม
B W A แบร้อง
เอก
B W A แบแกะร้อง
เอก
B A
B double A
Bear แกะร้อง
B double A
Bear แกะร้อง
แกะ
The sheep
The sheep
แกะ
แกะ
This is a sheep.
This is a sheep.
นี่คือแกะหนึ่งตัว
นี่คือแกะหนึ่งตัว
It is big and white.
It is big and white.
มันตัวใหญ่และขาว
มันตัวใหญ่และขาว
It gives us wool.
It gives us wool.
มันให้ขนแกะกับเรากับพวกเรา
มันให้ขนแกะกับเรากับพวกเรา
Its baby
Its baby
is called the
is called the
a lamb.
A lamb.
ทารกของมัน
ทารกของมัน
เรียกว่าลูกแกะ
เรียกว่าลูกแกะ
They say
They say
Bear bear. พวกมันร้องว่า
พวกมันร้องว่า
Bear bear. The sheep. This is a sheep. It is big and white. It gives us wool. Its baby is called the a lamb. They say bear bear. ยองอาไปพัก
แต่ว่าเดี๋ยวก่อน
ไปพักก่อน เอานี่ไปด้วย เดี๋ยวลืม
โอ้โหครบ
The sheep แกะ This is a sheep. นี่คือแกะหนึ่งตัว It is big and white. มันตัวใหญ่และขาว It gives us wool. มันให้ขนแกะกับพวกเรา Its baby is called the a lamb. ทารกของมันเรียกว่าลูกแกะ They say bear bear. พวกมันร้องแบแบ The sheep. This is a sheep. It is big and white. It gives us wool. Its baby is called the a lamb. They say bear bear. ไปพักได้ ลูกต้นมา เอาเก็บไปลูกเดี๋ยวหาย
ขึ้นมานี่ก่อน
เอ้ย สอบก็สอบอยู่ The sheep แกะ This is a sheep. นี่คือแกะหนึ่งตัว It is big and white. มันตัวใหญ่และขาว It gives us wool. มันให้ขนแกะกับพวกเรา Its baby is called the a lamb. ทารกของมันเรียกว่าลูกแกะ They say bear bear. พวกมันร้องแบแบ The sheep. This is a sheep. It is big and white. It gives us wool. Its baby is called the a lamb. They say bear bear. ต่อไปลูกเอิงเอย
วางไว้นี่นะ
จ้า
อะไร
The sheep แกะ This is a sheep นี่คือแกะหนึ่งตัว It is big and white มันตัวใหญ่และขาว It gives us wool มันให้ขนแกะกับพวกเรา Its baby is called the lamb ทารกของมันเรียกว่าลูกแกะ They say baa baa พวกมันร้องแบแบ The sheep อ่านตาม The sheep.
The sheep.
This is a sheep. อ่านตาม This is a sheep.
It is a sheep.
It is big and white.
It it is big and white.
ดังๆ It gives us wool.
It gives us wool.
Its baby is called the
Its baby is called the
A lamb.
A lamb.
They say
They say
baa baa
Bear.
เอาไปเก็บคนต่อมา อ่านตามกู The sheep.
The sheep.
แกะ
แกะ
This is a sheep.
This is a sheep.
นี่คือแกะหนึ่งตัว
คือแกะหนึ่งตัว
It is big and white.
It is big and white.
มันตัวใหญ่และขาว
ตัวใหญ่และขาว
It gives us wool.
It gives us wool.
มันให้ขนแกะกับพวกเรา
ให้ขนแกะกับพวกเรา
Its baby is called the lamb.
Its baby is called a lamb.
ทารกของมันเรียกว่าลูกแกะ
ทารกของมันเรียกว่าลูกแกะ
They say baa baa.
They say baa baa.
พวกมันร้องแบแบ
มันร้องแบแบ
The sheep.
The sheep.
This is a sheep.
This is a sheep.
It is big and white.
It is big and white.
It gives us wool. Its baby is called the lamb.
A lamb.
They say baa baa. ลูกพอช The sheep.
Sheep.
แกะ
แกะ
This is a sheep.
It is a sheep.
นี่คือแกะหนึ่งตัว
แกะหนึ่งตัว
It is big and white.
It is big and white.
มันใหญ่และขาว
ใหญ่และขาว
It gives us wool.
Give us wool.
มันให้ขนแกะกับพวกเรา
แกะกับพวกเรา
Its baby is called the lamb.
Its baby is called a, a, a lamb.
ทารกของมันเรียกว่าลูกแกะ
ทารกของมันเรียกว่าลูกแกะ
They say baa baa.
They say baa baa.
พวกมันร้องแบแบ
ร้องแบแบ
The sheep.
The sheep.
This is a sheep.
It is a sheep.
It is big and white.
It is big and white.
It gives us wool.
It gives us wool.
Its baby is called the lamb.
Its baby is called the lamb.
They say baa baa.
They say baa baa.
Okay, you can take a rest or break.